สวัสดีเจ้านะเจ้า วันนี้คำหล้าปาแอ่วนะเจ้า จะปาท่านผู้ชมมาไหว้พระแหมแล้วนะเจ้า วันนี้วันหยุดนะเจ้า หลังจากตี้เฮาเสร็จก๋านเสร็จงานแล้วนะเจ้า เฮาก็มาไหว้พระนะเจ้า บรรยากาศตอนนี้ดีดีนะเจ้า อยู่หล่ายกว๊าน นั้นก็คือ วันนี้เฮาจะมากราบท้าวปู่นะเจ้า พ่อปู่ท้าวเวสสุวรรณนะเจ้า หรือว่าองค์ดำของจังหวัดพะเยานะเจ้า เฮาได้สัญญากับเปิ้นไว้นะเจ้า ว่าจะเอาดอกกุหลาบมาถวายนะเจ้า วันนี้คำหล้าก็เจอดอกกุหลาบสวยๆ นะเจ้า ก็กึ๊ดเถิงต้านเนาะ ว่าจะมาหลายครั้งแล้วนะเจ้า แต่ว่าบ่ได้มีโอกาสมานะเจ้า วันนี้เคราะห์งามยามดีนะเจ้า คำหล้าก็เลยซื้อดอกกุหลาบมาถวายต้านเนาะ ตะกี้ลุงบวยนะเจ้า เปิ้นอยู่ข้างล่างเนาะ เปิ้นบอกว่าเอาไปถวายปู่ก่อน แล้วเดี๋ยวเปิ้นจะปลูกหื้อนะเจ้า เดี๋ยวเฮาเอาดอกกุหลาบลงไปตังลุ่มกั๋นเจ้า เอาแล้วนะคะ เราลงมาจากดอยที่มีท้าวเวสสุวรรณอยู่แล้วนะคะ ตอนนี้เรากำลังจะมุ่งหน้าไปกราบไหว้เจ้าแม่กวนอิมนะคะ โอ้ เมื่อวานก่อนนี้ลืมไปนะคะ เห็นขนมโก๋ลืมไปนะ มีน้องคนหนึ่งแนะนำบอกว่าท่านชอบขนมโก๋ <laughs> แต่ยังไม่ได้เตรียมมา เพราะว่าไม่ทราบว่าจะได้ขึ้นมานะคะ แต่ว่าตอนนี้มาข้างบนแล้ว แล้วรู้สึกว่ามันมีโอกาสนะคะ โอกาสแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆ ก็เลยถือโอกาสตรงนี้แล้วขึ้นไปนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นทางขึ้นไปทางวัดข้างบนนะคะ ข้างบนนี้จะเป็นพระหลายองค์เลยนะคะ มีทั้งพระพุทธลีลานะคะ ทางขึ้นไปก็จะเป็นเขาเนินๆ อย่างนี้หน่อยนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตขับรถก่อนนะคะ เพราะว่าทางขึ้นไปนี้ค่อนข้างที่จะอันตรายนิดนึงนะคะ ตอนนี้นะคะ เราก็มาถึงแล้วนะคะ ที่สถานที่เจ้าแม่กวนอิมประทับอยู่นะคะ ข้างบน ข้างล่างลงไปก็จะเป็นวิวทิวทัศน์ของจังหวัดพะเยานะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นอาคารนะคะ ตอนนี้รู้สึกว่ามันจะเป็นพงหญ้านะ เราไม่กล้าจะลงไป เพราะว่าจะเห็นน้ำเต้าสีเหลืองๆ นะคะ อยู่ข้างล่างนะคะ ก็จะเป็นสถานที่เจ้าแม่กวนอิมนะคะ ที่ประทับอยู่ข้างบนนะคะ เดี๋ยวเราขออนุญาตจอดรถไว้ตรงนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเดินเท้าขึ้นไปข้างบนนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นรูปปั้นนะคะ ถ้าจำไม่ผิดนะคะ น่าจะเป็นรูปปั้นของท่านไซอิ๋วนะคะ ยืนสง่านะคะ นั่งสง่าอยู่บนโขดหินตรงนี้นะคะ ใครที่มาจังหวัดพะเยานะคะ มาท่องเที่ยวก็แวะเข้ามาขึ้นมาเที่ยวได้นะคะ แต่ในตอนนี้น่าจะชุกไปด้วยต้นไม้นะคะ เพราะว่าอยู่ในช่วงฤดูฝนนะคะ ต้นไม้ก็จะเยอะมาก โดยเฉพาะต้นไผ่นะคะ สองข้างทางที่ขึ้นมานั้นต้นไผ่เยอะมากนะคะ ต้นนี้ก็จะเป็นดอกแก้วนะคะ ส่งกลิ่นหอมมากนะคะ โดยเฉพาะกลางคืนนะคะ ก็จะส่งกลิ่นหอมหวนเลยทีเดียวนะคะ ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นสะพานบันไดนะคะ ลงไปข้างล่าง แต่ว่าข้างล่างนี้ยังไม่เอื้ออำนวยต่อการเดินลงไปนะคะ เราขออนุญาตอยู่ข้างบนนี้แล้วก็ซูมไปตรงนั้นนะคะ เดี๋ยวจริงๆ เราอยากจะถามผู้รู้นะคะว่าตรงนี้เป็นอาคารเกี่ยวกับอะไรนะคะ ใครพอจะทราบไหมนะคะ ก็ทักทายให้ความรู้กันเข้ามาได้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นอาคารแล้วก็จะมีน้ำเต้าสีเหลืองๆ นะคะ วางอยู่ข้างบน แล้วก็จะมีแท่นอะไรสักอย่างนะคะ วางอยู่ตรงนั้นนะคะ แล้วก็ไม่ทราบว่าเขาใช้ประกอบพิธีหรืออะไรหรือเปล่านะคะ ตอนนี้คำหล้าไม่มีข้อมูลตรงนี้เลยนะคะ เพราะว่าขึ้นมานี้ไม่เจอคนดูแลเลยนะคะ จะเห็นได้ว่าตรงนี้นะคะ จะรกแล้วก็มีบันไดลงไปอีกขั้นหนึ่งนะคะ เดี๋ยวซูมให้ดูนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นบันไดนะคะ ที่ลงไปได้อีกนะคะ ข้างล่างก็จะเป็นบ้านของชาวนานะคะ ท่านผู้ชมนะคะ FC ทุกท่านนะคะ ถ้าเห็นนะคะ ก็จะสังเกตเหมือนกับคำหล้าหรือเปล่านะคะ ข้างล่างนี่ก็จะมีใบไม้นะคะ ที่แกว่งแกว่งแกว่งอยู่ตรงนั้นนะคะ ไม่ทราบว่ามันมีลมหรือเปล่านะคะ แต่ตอนนี้ไม่มีลมเลยนะคะ ดูสังเกตใบไม้ใบอื่นนะคะ จะนิ่งหมดเลยนะคะ แต่ว่าใบไม้กิ่งนั้นแกว่งอยู่นะคะ แกว่งอยู่ ถ้าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็กราบนะคะ กราบนะคะ ดิฉันนะคะ ได้มากราบไหว้องค์เจ้าแม่กวนอิมนะคะ ไม่มีเจตนาร้ายใดๆ นะคะ ขอกราบอภัยด้วยนะคะ ถ้าทำอะไรล่วงเกินไปก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ก็ดูไว้นะคะ ดูไว้ ตอนนี้ก็ยังแกว่งๆ อยู่นะคะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนเลยดีกว่านะคะ ว่าข้างบนมันจะมีอะไรที่น่าสนใจแล้วก็สวยๆ ไหมนะคะ โอ้ เราเจอแล้วนะคะ เมื่อกี้เราอยู่ข้างบนนะคะ เราแค่สันนิษฐานนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นรูปปั้นของเจ้าพ่อเฮ่งเจียนะคะ หยกขาวนะคะ อันนี้เป็นอัญเชิญมาจากประเทศจีนนะคะ มาประดิษฐานอยู่ที่เขาผลไม้นะคะ วัดอนาลโยแห่งนี้เมื่อปี พ.ศ. 2535 นะคะ อุปถัมภ์โดยหลวงพ่อไพบูลย์ สุมังคโรนะคะ พระเทพวิสุทธิญาณนะคะ ถวายโดยคุณสุเทพ คุณหยกนะคะ กิจประภาสิรินะคะ โอ้โห ตรงนี้ก็ท่านได้ถูกอัญเชิญมาจากประเทศจีนด้วยซ้ำนะคะ ตั้งแต่ปี พ.ศ. 2535 นะคะ เดี๋ยวถ่ายขึ้นไปอีกทีนึงนะคะ ก็ภาพปั้นนี้ไม่ได้อยู่ในเมืองไทยนะคะ ถือเป็นหยกขาวนะคะ เป็นหยกขาว เมื่อกี้เราไม่ได้มีข้อมูลเนาะ ตอนนี้เรามีข้อมูลแล้วนะคะ มันก็จะมีหินปั้นอยู่ตรงนี้นะคะ ซึ่งรูปปั้นของท่านเฮ่งเจียนะคะ ก็จะเป็นหยกขาวนั่นเองนะคะ ใครที่อยากเห็นนะคะ ก็มาชมกันได้นะคะ ที่วัดอนาลโยนะคะ ที่จังหวัดพะเยาค่ะ เอาละค่ะนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนนะคะ ซึ่งเป็นประดิษฐานของเจ้าแม่กวนอิมนะคะ ที่ประดิษฐานไว้ตรงที่จังหวัดพะเยานะคะ โอ้ย เหนื่อยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นเสานะคะ แล้วก็เขียนตัวอักษรภาษาจีนนะคะ ซึ่งหยาอ่านไม่ออกเลยนะคะ ตรงนี้ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นตัวต้านะคะ ต้าที่แปลว่าใหญ่ แล้วก็เสานี่ก็ไม่ได้เป็นเสาธรรมดานะคะ เหมือนเป็นหินอ่อน เป็นคล้ายๆกับหยกนะคะ สวยงามมากนะคะ ถ้าดูใกล้ๆนี่ มันจะระยิบระยับสวยงามมากนะคะ นี่ก็จะเป็นสถานที่ของเจ้าแม่กวนอิมนะคะ ถึงแม้ว่าตอนนี้มันจะรกไปนิดนึงนะคะ เพราะว่าอยู่ในช่วงของฤดูฝนเนาะ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปทางข้างในนะคะ ว่าจะมีอะไรที่น่าตื่นตาตื่นใจนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นองค์เจ้าแม่กวนอิมนะคะ ซึ่งตั้งอยู่ตรงสระกลางน้ำนะคะ ใครที่เห็นอยู่นะคะ ก็พยายามนิดนึงนะคะ เพราะว่า <laughs> ตอนนี้เราถ่ายรูปย้อนแสงนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปอ้อมข้างหลังเนาะ ตรงนี้เดี๋ยวเราเข้ามาไปข้างในกันนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นอาคาร อันนี้ก็จะเป็นอาคารที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ประดิษฐานอยู่ตรงนี้เยอะแยะมากมายนะคะ เมื่อกี้เราถ่ายย้อนแสงนะคะ แต่ตอนนี้เราถ่ายให้แสงลับไปนะคะ เห็นต้นหญ้าจะขึ้นเต็มเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปพร้อมๆกันนะคะ ข้างในไปชมบรรยากาศข้างในกันนะคะ ว่าข้างในจะสวยแล้วก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรประดิษฐานอยู่ตรงนั้นได้มั่งนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบน ตอนนี้ก็จะเป็นราวบันไดนะคะ ที่เดินเข้าไปข้างบนนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นสถานที่ประดิษฐานนะคะ ขององค์เจ้าแม่กวนอิมนะคะ ข้างในจะเป็นตัวอาคารนะคะ ที่ใช้ประกอบพิธีต่างๆนะคะ สวยงามมากนะคะ เดี๋ยวน่าจะมีคนมาพัฒนาก่อนที่ฤดูหนาวนี้จะเข้ามาถึงนะคะ ขออนุญาตนะคะ ก่อนที่ฤดูหนาวนี้จะเข้ามาถึงนะคะ ก็จะเป็นอีกสถานที่หนึ่งของจังหวัดพะเยาที่สวยงามมากเลยนะคะ ตอนนี้เราอยู่อีกด้านหนึ่งของดวงพระอาทิตย์นะคะ ก็จะได้ภาพบรรยากาศสวยๆแบบนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น ด้านหลังขององค์เจ้าแม่กวนอิมนะคะ ซึ่งประดิษฐานอยู่กลางน้ำนะคะ ซึ่งมีแท่นหินปูนอยู่ตรงนั้นนะคะ แล้วก็มีปลานะคะ ตรงนี้น่าจะมีปลา เพราะว่าเคยมานานแล้วนะคะ ก็จะเห็นปลาอยู่ในบ่อตรงนั้นนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นสถานที่นะคะ ซึ่งสวยงามมากนะคะ ซึ่งเรามองแล้วก็จะเกิดเป็นเหมือนกับวัฒนธรรมของคนจีนนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นองค์พระพุทธรูปนะคะ ที่ประดิษฐานอยู่ข้างในนะคะ มีองค์พระพุทธเจ้านะคะ ขออนุญาตนะคะ แต่ละองค์นะคะ ก็จะมีลักษณะที่แตกต่างกันไปนะคะ หลายอิริยาบถนะคะ ประดิษฐานอยู่ตรงนี้เลยนะคะ ซึ่งตอนนี้ดูแล้วน่าจะกำลังทำสีใหม่นะคะ ตอนนี้ก็จะเป็นพระสังฆจายนะคะ ท่านก็ประดิษฐานอยู่ตรงนี้นะคะ สาธุ สาธุนะคะ ดูดีๆ นะคะ ก็จะเหมือนพระราชวังนะคะ หรือว่าเป็นพระตำหนักของในประเทศจีนนะคะ ซึ่งใครที่ชอบดูหนังภาพยนตร์จีนนะคะ เรื่องจักรๆ วงศ์ๆ ทั้งหลายนะคะ ก็จะเห็นภาพบรรยากาศแบบนี้นะคะ อยู่ในภาพยนตร์นะคะ ตรงนี้ก็เป็นอีกสถานที่หนึ่งของจังหวัดพะเยานะคะ ซึ่งเป็นสถานที่น่าท่องเที่ยวมากๆ นะคะ ใครที่มาจังหวัดพะเยาแล้วก็อยากจะมาท่องเที่ยวนะคะ อยู่ตรงที่ดอยบุษราคัมนะคะ เป็นพื้นที่ที่กว้างมากๆ เลยนะคะ นอกจากจะเป็นสถานที่องค์ของเจ้าแม่กวนอิมประดิษฐานอยู่นะคะ ก็ยังมีพระพุทธลีลานะคะ มีอะไรมากมายนะคะ มีหลวงปู่ขาวนะคะ ให้กราบไหว้ด้วยนะคะ แต่ว่าต้องขึ้นอีกเส้นทางหนึ่งนะคะ เพราะว่าแต่ละที่นี่มันจะมีทางแยกไปนะคะ ซึ่งท่านอยากจะไปชมบรรยากาศตรงไหน อยากไปกราบไหว้พระองค์ไหนนะคะ ก็จะมีป้ายบอกตามทางให้ค่ะ เมื่อกี้เราถกเถียงกันนะคะ ว่าองค์ที่อยู่ตั้งอยู่ตรงนี้นะคะ ซึ่งจะเป็นการแกะสลักมาจากหินหยกนะคะ เมื่อกี้น้องเขาบอกว่าเป็นเต่านะคะ แต่ยาบอกว่ามองเป็นผีเสียนะคะ ท่านมองเป็นอะไรคะ แต่ละชิ้นนะคะที่แกะสลักออกมาเป็นรูปร่างหน้าตานะคะ สวยงามมากนะคะ ละเอียดมากเลย สวยงามมาก สง่ามากเลยนะคะ อายุนี้ก็น่าจะเกิน 30-40 ปีนะคะ ใครที่อยากจะมาชมบรรยากาศแบบนี้นะคะ อย่างได้ลิ้มรสบรรยากาศที่แบบว่า จริงๆ นะคะ บรรยากาศสดๆ แบบนี้ก็มาได้นะคะ ที่ดอยบุษราคัม จังหวัดพะเยาค่ะ วันนี้นะคะ คำหล้าปาแอ่วนะคะ ก็พามาเที่ยวที่ดอยบุษราคัมแล้วนะคะ คราวหน้านะคะ คำหล้าปาแอ่วนะคะ จะพาท่านผู้ชมไปกิ๋นไปเที่ยวไปแอ่วตี้ไหนนั้นก็รอติดตามกั๋นต๋อนต่อไปนะเจ้า สำหรับวันนี้สวัสดีเจ้า